สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเหมยจะมาทำคลิป vlog นะคะ ขั้นตอนการเตรียมตัวของเหมยในการทำคลิป cover แต่ละคลิปนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วเหมยอยากจะทำคลิปไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ไอเดียว่าเออ ก็ดีเหมือนกันถ้าเหมยมาทำคลิปเป็นขั้นตอนการเตรียมตัวของเหมยในการทำ cover แต่ละคลิปอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเหมยทำอะไรบ้างเหมยใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ในการที่จะทำ cover แต่ละครั้งเนี่ยเหมยมีวิธีการเลือกเพลงยังไง แล้วก็เตรียมตัวในการทำ cover ยังไงบ้างค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็คือการเลือกเพลงค่ะ ตอนนี้ในช่อง YouTube ของเหมยเนี่ยก็จะเป็นเพลงไทยสลับกับเพลงสากล ก็ขึ้นอยู่ว่าคลิปล่าสุดเนี่ยเป็นเพลงไทยหรือเพลงสากล ถ้าคลิปล่าสุดเป็นเพลงสากล คลิปถัดไปก็มีความเป็นไปได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเพลงไทยนะคะ ก็จะสลับกันไปไม่ให้แบบว่ามีแต่ไทยอย่างเดียวหรือว่ามีแต่สากลอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเรามีแฟนคลับแบบมากมายเลยนะคะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ก็พยายามร้อง และอนาคตก็อาจจะมีเพลงญี่ปุ่นด้วยอะไรยังไงเหมยต้องขอลองไปศึกษาก่อนนะคะ เพราะว่าขอสารภาพว่าไม่ค่อยได้ตามเทรนด์เพลงญี่ปุ่นเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะวันนี้นะคะ สมมุติว่าถ้าเหมยจะเลือกเป็นเพลงสากลนะคะ เพลงถัดไปที่จะลงเนี่ยเป็นเพลงสากลเหมยเตรียมตัวยังไง เพราะว่าเหมยรู้สึกว่าขั้นตอนของเหมยในการ cover เพลงสากลเนี่ยมันมีขั้นตอนมากกว่าเพลงไทยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพอเลือกเพลงได้แล้วเนี่ยเหมยทำอะไรต่อนะคะวิธีการเลือกเพลงของเหมยก็คือ หนึ่ง ก็คือ priority แรกคือความชอบของเหมยนะคะ ถ้าเหมยไม่ชอบก็จะไม่ร้องนะคะ อันดับสองก็คือความ mass ค่ะ คือถ้าเป็นเพลงที่ชอบแล้วก็ mass ด้วยเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะร้องค่ะสามก็คือเอ่อไม่มีเกณฑ์อะไรเลย <laughs> อยากร้องก็ร้องบางทีเพลงเก่าเพลงใหม่ มันไม่ค่อยมีผลกับเหมยเท่าไหร่อ่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นในช่องว่าเออ ก็เพลงเก่ามากๆที่แบบคนไม่ค่อยฟังกันแล้วอย่างเงี้ยเหมยก็เอามาร้องหรือเพลงที่ไม่ mass อะไรเงี้ยเหมยก็เอามาร้องเหมือนกัน คือมันขึ้นอยู่กับ priority ข้อหนึ่งคือความชอบนะคะ ถ้าชอบก็จะเอามาร้อง ดังนั้นไม่สามารถตอบทุกคนได้จริงๆ แต่ว่าทุกๆ ครั้งที่มีคนส่งข้อความเข้ามาในแฟนเพจหรือว่าใน Instagram ส่วนตัวของเหมยเนี่ยเหมยก็พยายาม list ไว้นะคะว่าอ่ะทุกคนอยากฟังอะไรบ้าง แล้วบางทีถ้าเพลงที่ทุกคนขอเป็นเพลงที่เหมยชอบแล้วเหมยเห็นว่ามันสอดคล้องกับแนวทางของช่องของเหมยเนี่ยเหมยก็จะพิจารณาแล้วก็นำมา cover ค่ะ แนวทางของช่องเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นเพลงที่ฟังสบายแล้วก็เนื้อหาน่ารักดูเหมาะกับเหมยอะคือเหมยไม่ได้เป็นการแบบว่าเหยียดแนวเพลงใดแนวเพลงหนึ่งนะคะทุกคนแต่ว่าเหมือนแค่รู้สึกว่าเหมือนเหมยชอบร้องเพลงที่เหมยชอบอะถ้าเหมยไม่ชอบแล้วเหมยรู้สึกว่าเหมยไม่สามารถถ่ายทอดมันออกไปได้ดีเท่าที่ควรแล้วทุกคนอาจจะผิดหวังก็ได้ แล้วก็มีการเรื่องของการมองแนวทางช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่วนมากก็คือเหมยจะพิจารณาจากตัวเองเป็นหลักนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนมากๆที่เวลาทุกคนขอเพลงอะไรเข้ามาแล้วเหมยก็ไม่ค่อยตามใจอะไรเท่าไหร่ขอโทษมากๆนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามมาตลอดนะคะโอเคเราพูดเยอะมากเลยนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าอ่ะเลือกเพลงสากลมาเพลงหนึ่งแล้วเหมยทำอะไรต่อนะคะสำหรับคราวนี้นะคะเหมยเลือกเป็นเพลง I Love You สามพัน นะคะ ซึ่งเป็นเพลงสากลที่ทุกคนขอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเหมยก็ชอบมากๆนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมเหมยถึงไม่ร้องให้ทุกคนฟังสักทีนะคะ ก็คิดว่าคราวนี้น่าจะเป็นฤกษ์ยามงามดีนะคะ ที่จะมาอ่ะเอามาร้องด้วยแล้วก็เอามาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูใน vlog นี้ด้วยนะคะพอเราเหมยเลือกเพลงสากลเพลงหนึ่งแล้วเนี่ยขั้นตอนแรกของเหมยก็คือการ ดูเนื้อหาของเพลงนะคะ เหมยก็จะมาดูที่เนื้อหาของเพลงนะคะ ก็คือพิมพ์ไปที่ Google เลยว่า I love you three thousand แล้วก็เนื้อเพลงอะไรเงี้ยนะคะเหมยก็จะไปดูที่เนื้อเพลงนะคะ เพื่อที่เหมยจะไปดูเนื้อหาของเพลงแล้วเหมยก็จะตีความเพลงเพลงนั้นออกมาในเป็นแบบฉบับของเหมยเองอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย พอเขาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นเนื้อเพลงมากมาย เหมยก็จะมาพิจารณาเนื้อเพลงนะคะว่าเขาพูดถึงอะไรบ้าง หรือว่ามีคำศัพท์คำไหนที่เหมยไม่แน่ใจไหมว่าออกเสียงยังไงหรือความหมายอะไรเงี้ย เหมยก็จะเอาบางส่วนที่เหมยไม่ค่อยแน่ใจว่าหมายความว่าอะไรเนี่ยไป search Google หรือว่าใช้แอปพลิเคชัน Translate นะคะ เพื่อแปลความหมายคำคำนั้น หรือว่าบางทีก็แปลทั้งเพลง <laughs> ก็คือก็คือแปลทั้งเพลง เพื่อดูคร่าวๆอ่ะทุกคน บางเพลงเนี่ย อย่างเพลง I Love You three thousand เนี่ยมันไม่ค่อยยากมากใช่ปะแต่ว่าบางเพลงเนี่ยมันจะมีความยากของการใช้สำนวนอย่างเช่นเพลงของ Taylor Swift อะไรก็จะมีความยากขึ้นมา เหมยก็จะใช้เป็นแอปพลิเคชัน udictionary นะคะ ในการแปล เช่น สมมติเหมยรู้สึกว่าอ่าเนี่ยเมื่อวานเหมย search เป็นเพลง Too Good at Goodbyes นะคะ Stand a Chance อย่างเงี้ย Baby we don't stand a chance มันแปลว่าแบบเราไม่มีโอกาสอะไรเงี้ย ซึ่งเหมยก็รู้สึกว่าเออเขาก็แปลเนื้อเพลงได้ค่อนข้างตรงเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเขามีให้เราเลือกแบบหลายภาษามากๆนะคะ เหมยยังไม่ได้ลองแบบใช้กับภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนอะไรนะ บางทีเราก็มีplan อยากจะร้องเพลงจีนร้องเพลงญี่ปุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเดี๋ยวจะลองดูนะคะ แล้วแอปพลิเคชัน udictionary นะคะ ดีมากๆตรงที่เขามีฟังก์ชันที่เรียกว่า Magic Translate นะคะ Magic Translate เนี่ยเราต้องไปตั้งค่าในโทรศัพท์นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถขึ้นฟังก์ชันเนี่ยบนหน้าจอของเราได้เลย
สำหรับใครนะคะที่ใช้โทรศัพท์ Android นะคะ ในการเปิดใช้งานฟังก์ชัน Magic Translate เนี่ย เพื่อนๆต้องเข้ามาที่แอปพลิเคชันนะคะ ในการตั้งค่าเครื่องของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เลือกกดที่แอป udictionary ค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ดูตรงฟังก์ชันที่เขียนว่าปรากฏด้านบนสุดนะคะ แล้วก็อนุญาตให้เขาสามารถปรากฏด้านบนสุดในโทรศัพท์ของเราได้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ฟังก์ชัน Magic Translate ก็สามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
นะคะเราก็จะมาพิมพ์กันนะคะ I love you three thousand นี่ แล้วความพิเศษของเขาก็คือ เนี่ย เราแค่ลากใช่ปะแล้วเราเอาไปวางเนี่ย มันก็จะขึ้นคำแปลให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องแบบ copy อันนี้แล้วเอาไปวางในแอปพลิเคชันแปลภาษาของเรานะคะ อย่างท่อนฮุกนี้นะคะ baby take my hand I want you to be my husband เนี่ยก็คือที่รักจับมือฉันไว้ ฉันอยากให้คุณเป็นสามีของฉัน อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเขาก็มีความตรงมากๆนะคะ no spoilers อย่างเงี้ยดูซิเขาจะแปลว่ายังไงนะคะ no spoilers please ไม่มี spoiler โปรด เออบางคือบางครั้งอะแอปพลิเคชันแปลภาษาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะแปลสำนวนได้แบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าใจความหมายของเพลง หรือเข้าใจความหมายของประโยคประโยคนั้นที่เพื่อนๆอยากให้แปลได้ดีแล้วอะเออคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็คือถือว่าตรงมากๆแล้วนะคะนะคะนี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน udictionary ที่เหมยใช้แปลนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีช่องให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกคำหรือประโยคที่เพื่อนๆต้องการนะคะเช่นเหมยจะลองพิมพ์คำว่า I love you ผมรักคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ too fast อุ้ยเขียนผิด too fast เลยโอ้โห my god too fast to say goodbye เร็วเกินไปที่จะบอกลาอะไรเงี้ยตรงอยู่นะ I love it นะคะ แล้วก็นอกจากเราจะสามารถพิมพ์หรือว่ากรอกคำที่เราต้องการประโยคที่เราต้องการได้แล้วเนี่ย เราสามารถพูดนะคะ บทสนทนาได้ด้วยนะคะ เหมือนจะลองพูดเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วให้เขาลองแปลเป็นภาษาอังกฤษดูนะคะ ฉันอยากกินขนมปังปิ้งอร่อยๆ
I want to eat delicious toast.
ตรงนะ I don't want to do anything I just want to sleep
เขาแปลตรงนะคะเพื่อนๆค่ะก็เป็น Application ที่ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถลองโหลดมาเล่นกันได้นะคะ เขามีข้อมูลความรู้อะไรอย่างงี้ให้เรามากมายนะคะ แล้วก็มีเกมเพื่อฝึกทักษะของเราด้วยนะคะ นี่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ลองมาโหลดกันเยอะๆนะ
เราก็พอจะรู้เนื้อหาโดยคร่าวนะคะ จากการแปลท่อนฮุกในเพลง I Love You สามพัน นะคะเราก็จะรู้ได้ว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยมันมีความแบบว่าน่ารักเพลงรักชัดๆเลยอะไรอย่างงี้นะคะแบบอยากได้เธอเป็นสามีของฉันอะไรอย่างงี้ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเหมยก็จะเปิดดูคอร์ดเลยนะคะ คือทุกคนก็ชอบถามเข้ามาว่าเหมยดูคอร์ดในเว็บไหนบ้าง หรือว่าเหมยมีวิธีการแกะเพลงยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ คืออยากจะบอกทุกคนว่าเหมยไม่ได้แกะคอร์ดเองนะคะเหมยก็ search Google นะคะก็จะพิมพ์ชื่อเพลงเพลงนั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าคอร์ดทั้งไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะเข้ามาดูส่วนมากอะเว็บไซต์ที่เหมยจะเข้าไปดูคอร์ดอะก็จะมีอยู่ประมาณ สอง เว็บก็คือ chordtab dot ni dot th กับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูคอร์ด ดอท คอม นะคะ ซึ่งเหมยชอบดูคอร์ดมากกว่าเพราะว่าเราสามารถ transpose คอร์ดให้สูงขึ้นหรือว่าต่ำลงได้ ซึ่งเหมยรู้สึกว่าเออสบายมากๆนะคะ เนี่ยเราก็มาดูนะคะ เขาก็จะมีบอกคีย์อะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย เหมยก็จะเอากีตาร์มาซ้อมเล่นดูนะคะ ว่าตรงกับโทนเสียงของเหมยไหมโน้ตนี้แบบโอเคกับเหมยหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไปขออนุญาตไปหยิบกีตาร์แป๊บนึงนะคะอ๋อแล้วก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะคะว่าตอนนี้เหมยใช้กีตาร์รุ่นอะไรนะคะ เหมยใช้เป็น จี เอส Mini นะคะของ Taylor ค่ะ เพิ่งซื้อมาใหม่ช่วงเดือนสิงหากันยาไม่แน่ใจซื้อมาช่วงกลางปีนะคะป๊าป๊าซื้อให้นะคะอาริกาโตโกไซมัส <laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะอ่ะเราก็มาดูนะคะ เพลงนี้นะเขาบอกว่าเป็นคีย์แบบ F sharp ซึ่งเหมยเข้าใจว่าเราต้อง capo ไปที่ fret แรกนะคะก็จะมาลองดูอ๋อใช่ใช่ก่อนที่เราจะลองคอร์ดก็ให้ทุกคนนะคะ ตั้งสายกีตาร์ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่นกีตาร์แบบที่สายเพี้ยนๆเนี่ยหูของเราก็จะชินกับความเพี้ยนนั้นนะคะ อันนี้เป็น trick จากพี่พลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็น trick ที่ทุกคนควรจะรู้นะคะ คือการที่จะเป็นนักดนตรีหรือว่าศิลปินที่ดีเนี่ยเราควรจะมี ear training ที่ดีนะคะ แล้วก็ ear training ที่ดีก็เริ่มจากการตั้งสายเครื่องดนตรีให้ถูกต้องนะคะไม่ควรเพี้ยนนะคะ อันนี้เป็น tuner ที่พี่ๆแฟนคลับซื้อมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เหมยแบบในที่สุดก็ไม่ลำบากอีกต่อไป <laughs> มี tuner ใช้แล้วจ้ะตั้งสายกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตั้งสายเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันที่คอร์ดเลยนะคะ ว่าเราชอบคอร์ดนี้หรือยัง เราพอใจกับคีย์นี้หรือยังนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเหมยจะลองคีย์ที่เขาตั้งมาเป็นคีย์ original เลยนะคะ ว่าเหมยโอเคหรือเปล่า Baby take my hand I want you to be my husband 'Cause you're my Iron Man and I love you three thousand โอเคคิดว่าคอร์ดนี้ดีแล้วนะคะ ขนาดลองไปท่อนเดียวรู้สึกว่าสูงดี <laughs> ทรมานดีนะคะ พอได้คีย์ที่เหมยถูกใจแล้วเนี่ยเหมยก็จะมาดูว่าเหมยอยากตีคอร์ดแบบไหนนะคะ คือวิธีการตีคอร์ดมันก็จะทำให้ mood ของเพลงมันเปลี่ยนไปด้วย เช่นบางคนก็จะชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ picking เหรอ แบบ แล้วบางคนก็ชอบแบบ strum คอร์ดธรรมดาแบบ ลงลงขึ้นลงเหมยก็จะมาออกแบบแต่ละท่อนว่าเหมยจะเล่นตรงนี้ยังไงท่อนแรกเนี่ยเปิดมา intro เงี้ยเหมยอาจจะแบบดีดลงแค่ครั้งเดียวแบบ Baby take my hand แล้วก็ท่อนต่อไปก็ดีดลงครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยพอเข้าท่อนแรกที่เป็น words เนี่ยมันก็อาจจะเป็น See you standing there in your heart got away and all I can think is where is the ring เหมือนไม่รู้จะอธิบายยังไง คือเหมยก็ไม่ได้เล่นเก่งมากแต่ว่าก็จะพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะคะ Take me by surprise and all my friends they tell me they see you're planning to get on one knee อันนี้ก็เล่นซ้ำๆเลย ส่วนมากอะเหมือนจะไม่ค่อยเปลี่ยนการตีคอร์ดหรือจังหวะอะไรมากนะคะ อาจจะมีแค่บางท่อนที่หลังจากแบบอาจจะเป็น intro ที่เหมือนดีดลงครั้งเดียว หรือว่าหลังท่อนที่เป็นโซโล่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะกลับมาแบบดีดครั้งเดียวอีกเพื่อเน้นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะวนๆนะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยมันก็จะดีดทั้งเพลงเลยก็คือ วนๆ แล้วก็มีแค่ท่อนสุดท้ายที่แบบ And I love you three thousand แล้วก็ปล่อยมันไปจบ นี่ก็คือขั้นตอนนะคะของการเตรียมตัวสำหรับการเล่นกีตาร์แล้วก็ดูคอร์ดตามหาคอร์ดแปลเนื้อเพลงนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะก็คือขั้นตอนของการอัดคลิปค่ะ เราไปดูกันเลย
ตอนนี้ที่เสียบไว้กับ Audio Interface ก็คือไมค์รุ่นของ Shure นะคะ เป็น Dynamic Microphone นะคะ รุ่น เอส เอ็ม ห้าสิบแปด นะคะ แล้วก็มี Pop Up ที่เอาไว้กันลมอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ไมค์สำหรับการอัดเสียงของเหมยจริงๆ ก็คือจะเป็นไมค์รุ่นนี้ ไมโครโฟนของ Blue นะคะ เหมยใช้เป็น Baby Blue เอส แอล มั้งคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกจากกล่อง เหมยเก็บไว้ในกล่องซึ่งสภาพแบบฝุ่นเกาะนะคะ เพราะไม่อยากให้ไมค์โดนฝุ่นนะคะ ก็เลยเอาไว้ในกล่องนี่นะคะ เป็นไมค์ของเหมยเอง ก็เป็นไมโครโฟนที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรงของตนเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วทำให้เหมยมีเงินซื้ออันนี้ได้ค่ะ เหมยจะใช้ไมค์อันนี้ในการอัดนะคะ แล้วก็ใช้ Shure เนี่ยในการฝึกร้องเพลงหรือว่าร้องคาราโอเกะที่บ้านค่ะ
ก็จะมีความยากลำบากนิดนึงเพราะว่าเหมยยังไม่รู้ว่าเหมยทำถูกต้องอยู่หรือเปล่า เหมยอาจจะทำผิดก็ได้อืมมันไม่เข้าอะมันทำยังไงเนี่ยแป๊บนึงนะไปเรียกพี่ชายก่อนค่ะให้พี่ชายช่วยนะคะ ก็คือใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเก็บไมค์สองอันนี้ไว้อีกที่หนึ่งนั่นคือที่นี่ จะเก็บไมค์แล้วเราก็เอาสายเสียบเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อย นะคะ แล้วเราก็หมุนไมค์นะคะ ให้มันเข้ามาทางทิศนี้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมาเพื่อกันลมเรานะคะฟูฟูเรียบร้อย เท่านี้นะคะก็เป็นการ set up นะคะไมโครโฟนค่ะ การอัดนะคะเหมือนก็จะอัดเสียงแยกโดยการใช้ไมค์แล้วก็ใช้โปรแกรม Adobe Audition นะคะ ง่ายๆเลยเพราะเหมยใช้อะไรที่ยากกว่านี้ไม่ค่อยเป็นแล้วนะคะ ก็จะอัดโดยตรงโดยที่ไม่ได้เสียบใต้แยกนะคะ เพราะว่าเหมยทำไม่เป็น ซึ่งก็คิดว่าอยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้นะคะ อนาคตก็อาจจะอัดกีตาร์แยกนะคะ ซึ่งจริงๆเหมยซื้อแจ็คกีตาร์มาแล้วแต่ว่ายังไม่รู้วิธีทำนะคะ เดี๋ยวจะลองดูเหมยก็ดีดกีตาร์ใส่ไมค์นี้เลย แล้วก็ร้องพร้อมกันเลยนะคะทำให้บางครั้งเนี่ยไมค์ก็อาจจะดูดแต่เสียงร้องของเหมยมากกว่า แล้วกีตาร์ก็อาจจะเบา ซึ่งเหมยจะพยายามแก้ไขนะคะทุกคน กล้องที่เหมยใช้อัดนะคะ ก็คือกล้องของ Samsung Galaxy เอส สิบ นะคะเหมยใช้อันนี้อัดตลอดเพราะว่าเหมยยังไม่มีกล้องที่เป็น mirrorless หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ ในการอัดนะคะ ไม่มีตังค์นะคะ แล้วก็ใช้อันนี้อัดมาตลอดนะคะ ก็ก็ค่อนข้างชัดนะใช่ไหม ชัดอยู่นะคะเหมยก็ใช้นี้อัดเลยนะคะ แล้วก็กดอัดพร้อมๆกับอัดเสียงเลยค่ะ เดี๋ยวเหมยขอตัวไปอัดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปคลิปค่ะ Baby, take my hand, I want you to be my husband, 'cause you're my Iron Man and I love you three thousand. Baby, take a chance, 'cause I want us to be something straight out of a Hollywood movie. ค่ะเมย์ก็อัดคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดต่อวิดีโอกับเสียงให้มา sync กันเฉยๆเหมือนไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะทำให้ทั้งเสียงที่อัดแยกแล้วก็วิดีโอที่อัดแยกเนี่ยมารวมกันโดยสมบูรณ์แบบนะคะเมย์ก็อัปโหลดลง YouTube เลยนะคะ ง่ายๆมากๆเหมือนไม่ได้แต่งอะไรเพิ่ม แล้วก็ไม่ได้แต่งสีอะไรเพิ่มมากมาย แต่งแบบเพิ่มแสงนิดหน่อยลด contrast ลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อัปโหลดเลยนะคะ ซึ่งก็ทุกคนก็จะได้ดูคลิปทันทีหลังจากที่เหมยอัดเสร็จนะคะ โดยส่วนมากก็คืออัดวันไหนอัพวันนั้นเลยนะคะ <laughs> ไม่มีแบบฉันจะอัพทุกวันที่ สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ๋อ พูดถึงเรื่องการอัปโหลดนะคะสำหรับการอัปโหลดวิดีโอเนี่ยเหมยก็จะอัปโหลด หนึ่งถึงสอง วิดีโอต่อเดือนนะคะ ก็จะน้อยหน่อยแล้วก็นานๆมาทีนะคะ แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมกันนะคะเหมยค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลากับการเรียนเยอะมากนะคะ แล้วก็การบ้านเหมยเยอะมากจริงๆ ก็เลยมาได้แค่ หนึ่ง คลิปถึง สอง คลิปต่อเดือนเท่านั้นก็อย่าโกรธกันเลยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็น vlog สั้นๆที่จะให้ทุกคนเห็นสไตล์ของเหมยซึ่งเหมือนไม่รู้ว่านี่คือไลฟ์สไตล์หรือเปล่า เออไลฟ์สไตล์แหละ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจ Application udictionary นะคะ ก็สามารถลองโหลดกันได้เยอะนะคะ เหมือนว่าเป็นแอปแปลภาษาที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันลูกเล่นมากมาย แล้วก็ประสิทธิภาพของการแปลภาษาของเขาเนี่ยก็ตรงมากๆนะคะ ทุกคนลองไปโหลดกันเยอะเลยนะคะ เหมยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็คราวหน้านะคะ เหมยจะมาทำคลิปไลฟ์สไตล์อะไร หรือจะมี vlog อะไรมาให้ทุกคนดูก็รอติดตามกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย